อย่าหลงเข้าไปติดกับดักของใครง่ายๆดวงชะตาก็ไม่ถึงคาดหรอก ปรมาจารย์ทางไสยศาสตร์ท่านได้ปลุกเสกและลงคาถาอาคม ด้วยอักขระอย่างเข้มขลัง ไว้นับร้อยปีแล้ว
ให้คุณทางไหนบ้างครับ
เมตตามหานิยม และคงกระพันชาตรี
ข่าวลือมันมากมายเหลือเกินนะจ๊ะ นี่ก็เพิ่งมีข่าวว่าพบหีบเหล็กใส่คนตายไว้ในนั้น แถมยังเป็นแม่ไม้ทรงเครื่องเสียด้วย
ต่อไปนี้ หัวเจ้าจะหลงไหลคลั่งไคล้ไม่ยอมห่าง แต่อาจารย์ขอไว้อย่าง จงเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ ความขลังเนี่ย ไม่มีผลได้หลายเหตุ บางทีอารมณ์ว้าวุ่น ทำให้ความขลังเนี่ยเสื่อมลงได้
พ่อหมอจ๊ะ บาปบุญคุณโทษ ชีวิตของพ่อหมอเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากจะเป็นบาปที่พ่อหมอได้ก่อมันขึ้น ก็ขอให้มันจบสิ้นลงในวันนี้เถอะ
หยุดสร้างเวรสร้างกรรม อย่าอาฆาตจองเวรซึ่งกันและกัน
ไม่ควรประพฤติผิดประเพณี เดี๋ยวจุดแท่นบูชานั้นดับเมื่อไหร่ ที่จะเสียหายทันที